ออมสุชางอนอาจารย์ติณห์ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ เรื่องราวดราม่าของการฮุบบริษัทของออมสุชานะครับคลิปที่แล้วทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าขอแยกเรื่อง ออมสุชาไม่ยอมให้อาจารย์ติณห์มาร่วมรายการโหนกระแสในวันที่ออมมาออกด้วยนะครับ ก็มีประเด็นดราม่าเรื่องนี้นะครับ ออมเขาชี้แจงมาว่าที่เขา แจ้งพี่หนุ่มว่าไม่อยากให้อาจารย์ติณห์มาร่วมรายการโหนกระแสด้วย เพราะว่าเขางอนอาจารย์ติณห์ที่ไปว่าออมเขาเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง หลายกระแสในโซเชียลก็บอกว่าทำไมมันไม่ยุติธรรม เพราะว่าฝั่งที่พิมพ์กระสามาที่ออกรายการโหนกระแสมีอาจารย์ติณห์มานั่งด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าทำไมวันที่ออมมากับอังมาเนี่ยมาพี่น้องฝั่งเขาอะทำไมไม่ให้อาจารย์ติณห์มาด้วยทั้งที่อาจารย์ติณห์เองเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่หนุ่มชวนมาในวันที่ พิมพ์กับสามาใช่ไหมครับแต่ว่าอาจารย์ติณห์บอกว่าไม่ว่างติดงานอุตส่าห์เคลียร์งานมาได้แล้วสุดท้ายแล้วพี่หนุ่มต้องโทรไปแจ้งครับว่าผู้ร่วมรายการบางท่านเนี่ยก็คือออมนั่นแหละไม่สะดวกที่จะให้อาจารย์ตรินมาร่วมรายการโอ้ยกระแสดราม่าก็เลยมาหนักเลยครับเพราะว่าทำไมออมถึงไม่อยากมาให้ออกล่ะกลัวเหรอหรืออะไรใดๆกลัวโดนจี้เหรอกลัวตอบไม่ได้เหรอโอ้โหเป็นเยอะมากนะครับแล้วก็แฟนคลับออมและฝั่งตรงข้ามกับปะทะกันในโลกโซเชียลเยอะมากแต่ว่าพี่หนุ่มเองก็ถามในรายการเลยครับว่าทำไมถึงไม่ให้อาจารย์ตรินมาออกเขาบอกว่า ออมเขาบอกว่าก็งอนนิดหน่อยค่ะเพราะว่าอาจารย์ตรินเนี่ยมาแบบเหมือนพูดว่าออมเหลี่ยม ซึ่งจริงๆแล้วนะ ก็ควรมาให้นั่งทั้งสองฝั่งถูกไหมทั้งสองวันนะเพราะว่าจริงๆอาจารย์ตรินถ้ามาก็คงวิเคราะห์ตามเหตุการณ์นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนกลางใช่ไหม อย่างวันที่พริมกับ สามาใช่ไหมครับเขาก็วิเคราะห์ตามเหตุที่เขาฟังนะวันนั้นจริงๆผมมองว่าน่าจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำว่าถ้าเกิดว่ามาวันที่ออมพูดแล้วมีประเด็นที่สากับพริมเนี่ยพูดไม่จริงหรือว่าพูดขัดแย้งกันหรือวันก่อนที่พูดอย่างหนึ่งแล้วออมมาแก้ข่าวอย่างหนึ่งอาจารย์ตรินเขาอาจจะวิเคราะห์ไปในแนวทางอีกแบบหนึ่งก็ได้ มันก็เป็นไปได้หมดนะครับจริงๆมันไม่น่ามีติดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขามีปัญหาภายใน ก็ไม่น่ามีนะครับเพราะว่าออมเองบอกว่าไม่สะดวกมาคุยวันนี้แต่สามารถคุยหลังจากจบรายการได้อันนี้ก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันเนาะมันเลยทำให้เป็นดราม่าที่อาจารย์ตรินก็ออกมาโพสต์นะครับว่าแกเป็นคนโพสต์เองครับว่าเขาเคลียร์งานแล้วแต่มีผู้ร่วมรายการก็คือออมไม่อยากให้ไป แล้วพอชี้แจงมาว่าเขางอนอาจารย์ติณ <laughs> อาจารย์ติณก็โพสต์กลับว่าผมก็งอนเป็นเหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้ชาวเน็ตเขาแบบแย้งๆเนาะว่าอ้าวมีประเด็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่ยอมให้ไปออกรายการซึ่งมันก็น่าคิดเหมือนกันว่า เขากลัวตอบคำถามอะไรบางอย่างไม่ได้หรือเปล่าแต่คำว่าเหลี่ยมของอาจารย์ตรินเนี่ยมันก็มองได้2อย่างนะครับถามว่าเหลี่ยมไหมเหลี่ยมที่ออม ติดต่อ ไปซื้อหุ้น 4% ของสาโดยที่ไม่แจ้งของพริมในหุ้นส่วนใหญ่2คนแล้วไปซื้อหุ้นเล็กใช่ไหมครับมันก็คือการเหลี่ยมแต่สิ่งที่ออมโดนเหลี่ยมจากพริมเองเนี่ยมันก็คงมี เขาบอกว่าไอ้เหลี่ยมในการซื้อหุ้นตรงนี้เนี่ยพริมเองเคยทำกับ บริษัทเก่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเรายังไม่ได้ไปเจาะลึกแต่ว่ามีข่าวออกมา ก็คือต่างคนต่างเหลี่ยมนั่นแหละ แต่ละคนก็พูดว่าฝั่งตรงข้ามเหลี่ยมมันก็เรื่องปกติเวลาคนมีปัญหากันใช่ไหมครับซึ่งเรื่องนี้เขาไปพูดกันในชั้นศาลแล้วแต่ว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวกำลังไกลเกลี่ยก็เลยมีคนมาเปิดให้มาเป็นกระแสในโซเชียลเพื่ออะไรใดๆต่อจากนั้นเพื่อมาขุดคุยกันเหรอเพื่อหาคนกลางมาช่วยตัดสินเหรออันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สุดท้ายเองก็คงต้องไปตัดสินที่ชั้นศาลที่น่าจะปวดหัวน่าดูเพราะว่าต่างคนต่างพูด เหตุผลของตัวเอง อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสองฝ่ายที่จะยื่นเอกสารใช่ไหมว่าเฮ้ยเหตุผลของคนเนี้ยมันมีหลักฐานรองรับเพียงพอไหมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลไหน มันจะค้ำกันได้แค่ไหนนะครับส่วนใหญ่แล้วดูจะเป็นเหตุผลเกี่ยวกับจริยธรรมมากกว่าว่าทำไมไม่คุยกันดีๆฝั่งออมก็บอกพิมพ์ว่าเฮ้ยเจตนาไม่ดีที่จะทำแบรนด์คู่แข่งแต่ว่า ฝั่งนั้นก็บอกว่าไม่ได้เจตนาแบบนั้นเพราะว่า rebrand เก่าเพราะอันนั้นเป็นสายฝอแต่ออมเนี่ยเป็นสายแบ๊วๆ แต่ว่าออมก็พูดว่าอ้าวแล้วทำไมไม่มาคุยกันทำไมบอกกันอย่างนึงว่ายุบบริษัทนั้นไปแล้วแต่ทำไมลับหลังไปทำทำไมไปขายหุ้นให้กับพี่สาวตัวเองที่เขาย้ำในรายการว่าขายให้ใครขายให้ใครขายให้ใครใช่ไหมฝั่งพิมพ์เองก็ย้ำไปในจุดของตัวเองว่าแล้วทำไมไปซื้อหุ้น ของส่วนของสาที่ 4% โดยที่ไม่บอกกันแล้วก็เอาญาติพี่น้องมาทำที่บริษัทแล้วก็รับเงินเดือนนะครับเอาจ้างพรีเซนเตอร์เป็นตัวเองและจ่ายเงิน9ล้านแล้วไหนออมบอกว่าบริษัทขาดทุนแล้วไปโป๊ะแตกในรายการว่า หุ้นขึ้นหรือว่ามูลค่าของหุ้นสูงกว่าที่ขายให้สาสาอะไรแบบนี้มันก็เลยแบบซับซ้อนไปหมดดมยาดมกันแบบอ๋อ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าประเด็นไหนใครโป๊ะแตกบ้างเนาะก็ต้องไปไล่ตามว่า เหตุการณ์ต่อจากเนี้ยสรุปมันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าปวดหัวก็ดมยาดมหรือว่าถ้าเกิดว่าเครียดมากก็กินวีต้า500ได้นะครับช่วยให้สดชื่นเสริมภูมิต้านทานได้นะครับแล้วเดี๋ยวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยจะมาสรุปให้นะครับเมื่อเหตุผลและหลักฐานออกมาชัดเจนแล้วว่าสรุปฝ่ายไหน จะเป็นคนผิดจุดใดบ้างและบริษัท ที่เขาบอกว่ารักนักรักหนาของทั้งสองฝ่ายแต่ออกมาโจมตีกันแบบนี้มันจะไปต่อได้ไหมแต่คลิปที่แล้วผมก็บอกนะครับว่าสมมุติว่าไปต่อไม่ได้ก็อาจจะต้อง rebrand หรือว่าทำชื่อแบรนด์ขึ้นมาใหม่แล้วก็ สร้าง Product ใหม่ขึ้นมาแต่อย่าลืมครับว่ามูลค่ามันสูง Product ที่ผลิตไปแล้วหรือว่าเขาก็ต้องเตรียมแพ็กเกจเตรียม ingredient คือส่วนผสมต่างๆต้องสต็อกไว้ในการทำหรือสิ่งที่ทำไปแล้วที่ยังขายไม่ออกอีกมันมีติดประเด็นแบบเนี้ยคนก็ไม่มั่นใจที่จะซื้อนอกจากเป็นแฟนคลับหรือว่าใช้ดีอยู่แล้วใช่ไหมมันก็มีผลกระทบต่อ Product ก็ไม่รู้ว่า ปัญหาภายในใจที่จริงๆแล้วควรไปคุยกันง่ายๆตั้งแต่แรก กลับกลายเป็นประเด็นใหญ่และสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งสองฝ่ายอย่างตัวพริมเองก็บอกว่าตกงานซึ่งหลายคนก็บอกว่าตกงานกี่โมง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ยังมีทำงานอีกหลายๆอย่างต่างคนต่างแพร่มคำพูดออกมาเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้ชนะหรือว่าให้อีกฝั่งหนึ่งผิด ลองปรับไปคุยกันใน ปัญหาครับแล้วช่วยกันแก้ว่าแก้ยังไงได้บ้างตกลงกันยังไงได้บ้างจะขายหุ้นให้กันหรือว่าสรุปเป็นยังไงแล้วไปกันต่อหรือไม่ไปกันต่อแล้วฝ่ายใดจะไปและ ขายหุ้นในจุดที่ลงตัวที่สุดก็คงจะเป็นทางออกที่ดีก็เป็นกำลังใจให้ทั้งออมพิมสาและทุกๆคนด้วยนะครับก็อยากให้ไม่มีปัญหากันทุกคนแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้ามาสรุปกันว่าเรื่องราวจะเป็นไงต่อนะครับ